มันทรายแลมันนางยามเป็นก็ฮักกันไล่ผัดกันข้าวตั้งเจ็ดปี เผอมาทบหันกันแทงปอกหนึ่งไล่ยินข่าวลือว่าก็ฮักเก่ามันไซเย็นเป็นปีไปมันกว่าเย้าวันอ่อนตั้งสุดเมื่อขาตั้งสองไล่หบทบกันลองตั้งมันเตเป็นซึ่งหืออันว่านั่นกว่าถ่อมด้วยซ้อมกันค่ะ สายเซิงไปมาถามนางเซิงว่าเฮากว่าเฮียนนอกเมืองข้าวตั้งหึงเป็นสังแลสู่อำกับสิบหาเฮาเฮอิดเฮาคัดใส่โทหาสูส่งข้อกำหาสูตั้งอีเมลก็กับสิบหาสูอำไล สู่สองหู้หือว่าเฮามุงมองให้สู่กับสิบมาหาเฮา มองเย้ามองแทงวันเย้าเหลินเหลินเย้าปีปีเย้าสามปีต่อถึงย่ำเหลียวเจ็ดปีเย้าอันสู่หายกว่าในสัตว์ปานเฮา สู่หู้อยู่ว่าเฮาอยู่ที่ไรเป็นสังแลสู่อำกับสิบหาเฮาเป็นย้อนสังหลาไซเป็นย้อนสังหลาไซเป็นย้อนสังหลาไซ ย้อนไซเซิงเอาต้อซาเสถามใส่นางเซิงแลนางเซิงก่ออ่ำซับแรงเนกึดกึดไรเย้าเฮาอ่ำมีสังเตลาดเฮาโลกาสิบลองอันปีนาลิ้นหายกว่า สายเซิงสั่งว่าอย่าไปเอาลองซ่อมหาปีนาลิ้นมาไปไปเฮาเส้งไหนเป็นหือก่อเฮาไปกันอ่ำป่นหล่อเฮาเตอยู่ซ่อมหาปีนาลิ้นต่อป้อทบหันเป็นหือก่อเฮาตื้นเตไลทบกันกูวัน นางเซิงสั่งว่าป้อนนั้นสูก็อยู่กว่าแลอ่ำหึงสังสูเตไลฮู้ลองเตกูลองก้วยในเสอังไปไปไซเซิงไซเซิงห่าวเอาแขนนางเซิงไว้เสอันสูอ่ำคำกับสืบหาเฮาในเป็นย้อนลองนั่นสองไส้ลองอันเปิ้นอ่อนกันว่านั่นสองไส้ นางเซิงสั่งถามว่าลองอีสังไซเซิงตอบว่าลองอันว่าสูเป็นผู้ยิ่งอันปีหน้าลิ้นเอาเงินเล่งไว้นั่นเออ นางเซิงพิษเปิงแห้งหนาอันไดยินกำคอในออกมาตีซบไซเซิงมันนางสั่งว่าป้อสู่ขยุ่มเส้งนั้นก็กำหนังใจสู่ก้อยสู่ก่ออำเปิงกันตั้งกวนซื้ออันเกียกถ่อมเปิ้นอุบลองเซเน่เอาตั้งจ่อนำเลือเซถ่อมลองเต้หนังเก่า ไซเซิงสั่งว่าอันไรหลาเป็นลองเต้ทราย ลัดออกมาแล นางเซิงสั่งว่าสูป้อหยุ่มก้ามเปิ้นกว่าเย้าทรายเตอำลาดให้ซุ่มน้ำลายหล่อลัดกาก่อเหมือนแกลิโตก้อยปล่อยเฮาย่ำเร็วใน ทรายเซิงสั่งว่าเฮาอ่ำปล่อยเฮาอ่ำเกียกลองอีสังมันคล่องคล่องคำคำเฮาเก็บซิมลองถังเปิงในใส่มาเข้าตั้งเจ็ดปีเย้ามันหึงแห้งหนาเย้าตอนตาเฮาสูลาดลองเต้มาแลป้อใจสูเผกจึนขาวใสเฮาความตาเตยุมสูอยู่ นางเซิงสั่งว่าสูก้วยเอออ่ำมีลองเผกจึนขาวใสเฮาอ่ำทบกันมาข้าวตั้งเป็นเจ็ดปีเผอไล่ทบหันกันวันอ่อนตั้งสุดสูกอถังเปิงเฮาเย้านางเซิงแพดแปดมือไซเซิงเสไปไปกว่าไซเซิงซ้อมกอดเอาแอวนางเซิงไว้ นางเซิงสั่งว่าปล่อยปล่อยเฮาย่ำเดียวในไซเซิงตอบอ่ำปล่อยเฮาอ่ำปล่อยนางเซิงหลิ่มปันแขนไซเซิงแห้งๆแหล่ไซเซิงสั่งว่าซ้ายเฮาเจ็บสูในยังตึกเกียกใจเอ็นแห้งเหมือนเก่าอยู่รุ่นใน ไซเซิงกอดนางเซิงไว้แลนางเซิงสั่งว่าปล่อยเฮาแลโอ้ยมือเฮาเซฟในแลไซเซิงสั่งปล่อยปันเผื่อไซเซิงปล่อยเย้านางเซิงก่อเวียนอีปันไซเซิงล่มกว่าโตนางเซิงก่อล่มซ้อมแลขาตั้งสองก่อไปกึดลือลองเทงกันแลกำเลื่อนสุดไลออนกันกิ้งลงกว่าในลูกซ้อมกันอยู่เย้า เผอกิ้งลงมากึดเย้านางเซิงเอามือทุบใส่ทุบใส่ปันใจเซิงแหล่ใจเซิงกอดเอาแอวนางเซิงไว้เสลาดว่าสูลืมเย้าห้าเฮาเป็นลูกเฮนเมืองนอกลองกอดกันเป็นลองต้งตักกันเออเตเสมือเฮามาถึงในเมืองไทยเฮาต่ำไปไล่ต้งตักสูยินส้มเย้านาปีไปอันไล่ทบหันกัน เผอไลยินใจเซิงห้องว่าปีไปไหนก้วยนางเซิงออกลมใส่ลำกำเหลวเวียนอี้ใส่ปันใจเซิงแห้งแห้งเสป้าบใส่ปันนาใจเซิงแห้งแห้งเย้าลาดว่าในเป็นตามตั้งพิษอันคืนเซงหลาปีไปเออ ใจเซิงก่ออ่ำย่อมยาป้าปลายหนังเก่าสั่นเอาตูนางเซิงเข้ามาจุบกำเหลวเฮ็ดนั้นเสข้าวยามป่วนกว่าหึงตานตานไซเซิงสั่งลาดว่าเฮาใส่ถึงสู่เตเย้านาในแลขาตั้งสองเกาะจุบกันซ่อมลวยลองเต็มใสแทงกำหนึ่งอยู่เย้า ออค่ะในเตก็เป็นปอดอ่อนตอนหนึ่งในเซิงก้อยค่ะ สังว่าอ้อยกอเขาใครหันยาวๆก็กะหาด้วยใน YouTube ผายไทยไลอยู่ค่ะเซิงโหในตึกสองหามาก้อยตึกมาไลสีตอนก้อยค่ะ อันคาเฮามาใครเนในเตปอดอ่อนตอนหนึ่งให้อ้อยกอเขาไลซ้ำถ่อมจิ้มด้วยก้อยค่ะ